นึกว่าอยู่ประเทศไทยค่ะเพื่อนๆ
วันนี้เพชรจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารไทยที่ร้านรักไทย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรอยู่ในประเทศอินโดนีเซียค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้อยากกินอาหารไทยมากเลย คิดถึงก๋วยเตี๋ยวไก่ คิดถึงอาหารที่มีผักผสม รวมทั้งอาหารเผ็ดร้อนแบบประเทศไทยด้วยค่ะ วันนี้เพชรตั้งใจไปร้านรักไทยนะคะ ที่อยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองจาการ์ตา
สถานีนี้เป็นสถานีของร้านอาหารไทย เพื่อนๆ ตอนนี้เพชรมายืนอยู่หน้าร้านอาหารไทยแล้วนะคะ บรรยากาศนึกว่าอยู่ประเทศไทยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยว่าภายในร้าน บรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ กัสกัน
ร้านอาหารไทยแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้า แอล อาร์ ที ค่ะ วันนี้เพชรก็มาด้วยกันนั่งรถไฟฟ้า แอล
ครับสวัสดีครับ
อาร์ที
มาค่ะเพื่อนๆ มาดู บรรยากาศของร้านอาหารไทยในจาการ์ตาอินโดนีเซียค่ะ นึกว่าอยู่ประเทศไทยแล้ว อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นผักนะคะ มีผักบุ้ง อันนี้เพชรเรียกผักกวางตุ้งนะคะ Baby what you doing? เห็ดเข็มทองค่ะ ไส้กรอก ไก่พริกไทยค่ะ กุ้งค่ะ น้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีน้ำจิ้มพริกนะคะ ซัมโบนะคะ ของอินโดนีเซีย และที่แน่นอนก็จะมีน้ำจิ้มแบบไทยค่ะ เตาแบบไทยเลยค่ะ
We grill it or we put in? Uh,
Depend what you like. มาค่ะเพื่อนๆ คำแรกค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับไก่ ไก่กระทะค่ะ ครั้งแรกในเมืองจาการ์ตา อินโดนีเซีย โอ้โห นึกว่าอยู่ประเทศไทยค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ
อืม โอเคค่ะ ร้านอาหารรักไทยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองจาการ์ตาแห่งนี้ เพจให้สกอร์ เก้าทับสิบ เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอาหารรสชาติจัดจ้านยำแซลมอนแบบว่ากินแล้วต้องซูดปากกันเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เมนูที่ใครมาต้องสั่งก็คือหมูกระทะแต่ไม่มีหมูค่ะ เพราะว่าเน้นไปทางฮาลาล อย่างที่เพื่อนๆทราบกันค่ะว่าคนไทยเราเน้นรสนิยมไปทางอาหารเผ็ดร้อน เปรี้ยวหวานมันเค็มทุกรสชาติอยู่ในจานเดียวกัน กินแล้วจะต้องมีการ active ซูซ่าซูซ่ากันขึ้นมาเลย
Beer.
วันนี้เพชรมีความรู้สึกยินดีมากค่ะที่ได้มาทานอาหาร ร้านรักไทยแห่งนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นผักนะคะ มีผักบุ้ง
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
ที่เห็นเลยก็คือว่าตัวจับเนี่ย ถ้าที่ประเทศไทยอ่ะพี่จะต้องจับแบบนี้ แต่ที่นี่มันจับแบบสบายอ่ะ เอื้ออำนวยสำหรับคนตัวสั้น เออ อันนี้จะเติมเงินนะคะเพื่อนๆ อินโดมาเรตกด top up กด top up
You're giving me wind and rain.
อ๋อ ขอให้วางบัตรก่อน ห้าหมื่น แล้วก็ใส่เงินเข้าไป เธอเอ้ย
Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.